เสียงหล่อมาเชียว
ครับเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วครับพ่อครูครับผมได้ไปเยี่ยมญาติโยมที่ชัยภูมิเขานิมนต์ไปนะฮะ
อะ โอ้ <laughs> นึกถึงความหลัง
รู้สึกจะชื่อโยมคงนาจำเริญกับภรรยาแล้วก็ครอบครัวเขานะฮะ เขาบอกว่าโอ้มาเป็นชาวโสนี้สบายสบาย <laughs> เนื้อสัตว์ก็ไม่กินการพนันก็ไม่เล่น ชีวิตนี่มันสบายจริงๆ ตอนนี้ปัญหาคือติดสบายครับติดสบาย
อ้าวเอาละสิ
เพราะว่ามันปลดทุกอย่างไปแล้วครับมันก็มีแต่เหลือชีวิตนี่สบายแล้วก็ติดสบาย
โอ้ตายตายเอาดีดีดีมีความรู้สึกมีไหวพริบอันนี้ว่าเราติดสบายนี่ดีแล้ว
ครับ ทีนี้ใครก็มีความรู้สึกจะทำอย่างไรถึงจะละความติดสบายได้เพราะติดอยู่ในครอบครัวมันอบอุ่นแล้วไงสามีก็มังสวิรัติภรรยาก็มังสวิรัติอบายมุขก็ไม่มีหนี้สินก็ไม่มีสบายสบายผมว่าชาวโศกแบบนี้มีเยอะนะฮะ
เดี๋ยวจะไขความว่าไม่ติดสบายเป็นยังไง นี่มีเยอะ
ทำอย่างไรชาวโศกจะละความสบายและเข้ามาอยู่ในที่ส่วนกลางเพื่อมาเข็น วงล้อพุทธจักรธรรมจักรให้มากขึ้นเนี่ยตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้
คุณเปิ ดช่องให้ลอดออกไปแล้ว
ครับ
เปิดช่องนิดๆที่เขาเรียกว่าช่องหมาลอด เปิดช่องให้อาตมาให้ผมออกไปอธิบายเอาดี
คือชาวโศกติดสบายกันเยอะก็น่าจะมาบำเพ็ญขั้นอีกระดับหนึ่งมาอยู่แบบคนไม่มีบ้านช่องตัวเองหรือมาอยู่ในสังคม
เปิดช่องไปอีกเรื่อยๆคุณอธิบายก่อนผมแล้วเนี่ย
ทุนนิยมนะฮะ ครับ
ดี อ้าว ต่อที่ท่านวินิยธโรนะท่านทองแท้พูดมานำมาก่อนนั้น คือชาวโศกติดสบาย นั่นแหละ คุณอยู่คนเดียวคุณทำได้ ลดอบายมุข นะ ลดในสิ่งที่โลกกระทำเขาเองเขาจัดจ้านอย่างลาภอย่างยศ อย่างสรรเสริญกันอยู่ แล้วก็เลยติดสบายสบายคำนี้คือสุข สบายคำนี้คือสุขซึ่งต่างกันมาก สบายนี่จริงๆแล้วก็คือมันอยู่อย่างมนุษย์ชาติโลกียะก็มีแต่แค่สบาย มีแต่สบาย จริงๆภาษาสบายนี่เป็นภาษาโลกุตระสปายะ แปลว่าที่ที่ประกอบสะนี่คือประกอบปายะนี่คือ เป็นประโยชน์คุณค่าหรือเป็นกำไร หรือเป็นสิ่งที่ควรได้รับ ปายะ หรืออายะเนี่ยสปะอายะเนี่ย หรือจะเป็นสะกับปายะก็แล้วแต่ นะเช่น พหุชนะ
ส
สุขายะอายะสาม
ปาย
สุขายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะเนี่ย
ปายะปายะ
ปายะนี่คืออายะสามเนี่ยปายะสัปปะอายะเนี่ยสบาย นะ ซึ่งเป็นภาษาที่มันละเอียดมันลึกซึ้งเหมือนกับเป็นความสุขละ นะแต่ที่จริงความเป็นสบายเนี่ย ถ้าละเอียดไปตัวเป็นโลกุตระไปแล้วเนี่ยมันลึกกว่าคำว่าสุข หรือจะให้สุขอธิบายให้เป็นตัวละเอียดลึกซึ้งเป็น โลกุตระไปอีกก็ยิ่งแปลว่าว่าง สุขะเนี่ยสุนั่นแหละว่างนั่นแหละดีจิตว่างจิตอุเบกขาเกินกว่าสุขที่เป็นโลกโลกโลกิยะคำว่าสุข กับคู่คำว่าทุกข์มันก็ยังเป็นโลกิยะอยู่เพราะงั้นคำว่านิพพาน มัน ยิ่งกว่าสุขมันไม่ใช่แค่สุข เพราะนั้นปรมังสุขขังเนี่ยเขาไปแปลคำว่าสุขอย่างยิ่งมันไม่ใช่ต้องแปลว่ายิ่งกว่าสุขอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันไม่สุขไม่ทุกข์ รู้จักคำว่าสุขว่าทุกข์ซึ่งเป็น ภาวะคู่ ทีนี้คุณสบาย อันนี้ก็เป็นกรอบหนึ่งเป็นขนาดหนึ่งที่เราปฏิบัติธรรมแล้วได้สบาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า กายกรรมวจีกรรมที่ดีกว่านี้ยังมีอีกสบายนี่เป็นฐานอาศัยละ มันสบายโลกียะเนี่ยนี่ไม่มี ทำมาหากินเลี้ยงชีพ มีสันโดษพอสมควรไม่มากมากกว่านี้มีความพอ เสร็จแล้วก็มีการขัดเกลาตนเองอยู่พอสมควร ถ้าคุณอยู่กับโลกเขานะคุณก็อยู่ได้แล้วสบายแล้ว เพราะกระทบสัมผัสหยาบๆงั้นคุณเหนือมันแล้ว ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขแบบโลกโลกก็อยู่เหนือมันแล้วเข้ามาอยู่กับชาวโศกในหมู่กลุ่มเนี่ย รับรองละเอียดขึ้นกว่านั้นเยอะ ตำรวจเยอะโจทย์เยอะ สมเหมาะกับฐานะ เพราะฉะนั้นอยากจะเลื่อนฐานจงเข้ามาอยู่ในชุมชนชาวโศกหอบครอบครัวเข้ามาเลยถ้าเอามาได้ถ้ายังมาไม่ได้ก็ทำกันพอสมควรซะก่อนจะไป ข่ม เขาโคขืนให้กินหญ้าเกินไปเดี๋ยวมันจะไปใหญ่นะมันเป็นภาระของคุณก็ต้องรับวิบากสัมภาระวิบากที่ไปมีครอบครัวมีลูกมีหลานมีลูกมีเต้า ลูกเต้าไม่เท่าไรหรอกข้อสำคัญคู่ จะมาด้วยกันมาด้วยกันได้ไหมถ้ามาได้ก็มาเลย ต้องเพิ่มฐานะ เพราะสบายเกินสบายอยู่อย่างโลกโลกได้แล้วก็มาสบายในโลกุตระสิเนี่ย ดินแดนโลกุตระ ชาวโศกนี่จะอยู่ไหนก็ได้ จะอยู่ สังฆสถาน อยู่พุทธสถานหรือว่าจะอยู่อาวาสถานที่ของชาวอโศกมีคนเหมาะใจจะอยู่ ส่วนชุมชนไหนก็ชุมชนอโศกก็มา ไปอยู่กับข้างนอกนะมันก็ยังมอบตนอยู่ในทางผิด มันยังไม่เข้ามาอยู่กับหมู่มวลมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดี เพราะคุณจะไม่เพิ่มความยินดีคุณจะไม่เพิ่มอธิศีล ตามหลัก ของสุริยปยาน7เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้เพิ่มอัตตาไม่ได้เพิ่มการลดอัตตาไม่ได้เพิ่มทิฏฐิที่จะสมาธิที่ยิ่งขึ้น จะประมาท มันติดสบายก็จะจมอยู่กับความประมาท สุริยปยานข้อที่6เพราะฉะนั้นการทำใจในใจก็ไม่สูงขึ้นกว่าที่ได้ทำอยู่แล้ว มันก็จะแช่นิ่ง มันก็ติดแป้น กลายเป็นผู้เป็นเทวดาที่ติดแป้น อยู่เป็นตัวที่7ของเมถุน7เป็นเทวดาติดแป้น อยู่ที่ตัวที่ 7นะซึ่งมันก็จะกลายเป็น
ครับ
พิตะอรตะโสดา
ครับ
พิตะคือเหมือนอย่างกา
นางวิสาขา
นางวิสาขาเนี่ยเป็นอภิตะพิตะปริตะโสดา เป็นพระโสดาบันที่ติดแป้นอยู่แค่นั้น ไปไม่รอด นะเพราะก็เอาคู่มาเลยโสดานี่ก็คือยังมีคู่นะยังมี แต่ก็มีผัวเดียวเมียเดียวอะไรเงี้ยเอาเข้ามาในนี้ มาอยู่ในหมู่ชุมชนชาวโศกใดอุชุมชนชาวโศกหนึ่ง อย่าไปอยู่เลยข้างนอกนะต้องเพิ่มฐานแบบนี้มันจะได้เป็นสปายะสี่มีเสนาสนะใหม่มีบุคคลที่เป็นมวลมิตรสหายใหม่แล้วก็มีอาหารเครื่องอาศัยใหม่ ถ้าอยู่ที่โน่นมันก็มีอาหารเครื่องอาศัยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน กวลิงกราหารไม่ว่าจะเป็นผัสสาหารไม่ว่าจะเป็น มโนสัญเจตนาหารหรือมีวิญญาณอาหารมันก็อยู่ข้างนอกแต่มาที่นี่จะมีอาหารสี่ที่สมบูรณ์แบบกว่ากันอีก ขัดเกลากันเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกนี่เป็น สิ่งที่ ถามมาว่าจะทำยังไงนี่ก็อธิบายให้ส่วนที่พูดไปนี่ไม่ไปบังคับคุณนะ เป็นการบอกควรหรือไม่ควรอยากไปมาอยู่ไม่มาอยู่ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจเอง ศาสนาพุทธไม่ได้ไปบังคับใคร บอกอันที่ควรจะเพิ่มฐานเพิ่มฐานะของตนเองให้ดีขึ้นก็บอกที่ควรเท่านั้น
ครับผม ขอขอบพระคุณพ่อท่าน
ขอบคุณพ่อครูครับ
อีก 1 นาที
ครับ ท่านบิน ท่านจะมีอะไรส่งอีกท้ายไหมครับตอนนี้นาทีทองสุดท้ายครับ
อ้าวท่านทองแท้ท่านวินิยตโรมีอะไรส่งท้ายไห็ม
ก คือรู้สึกประทับใจโยมครับที่เขาบอกว่าเขาเห็นโทษภัยของความติดสบาย
เนี่ยก็ขยายความได้ผมขยายความแล้วไง เขาจะเก็ตหรือไม่เก็ตยังไม่รู้นะ
เพราะฉะนั้นคนเราถ้าไม่ติดฐานสบายเนี่ยจะทำประโยชน์โลกได้อีกมากมายประโยชน์ในทางธรรมะได้อีกมากมาย
จะมาช่วยกันเนี่ยเพราะว่าเราต้องการ
มาช่วยพ่อครูเข็นกงล้อพุทธจักรธรรมจักร
เอาหน้ามาเพิ่มมวลให้ไปเป็น 777คนหน่อยนะ
<laughs>